พื่อนมีคำถามอุปกรณ์อะไรนะครับที่เรามีไว้ป้องกันตำรวจทั้งๆที่ เราควรจะใช้ของเราเองนั่นแหละ คำเฉลยนะครับนี่ครับ หมวกกันน็อก สวัสดีครับผม pek นครนะครับนักรีวิวคนเดิมนะครับนักรีวิวผู้มีหนวดนะครับนะครับผมมารีวิวหมวกกันน็อกใบใหม่ของผมนะครับตัวนี้เพิ่งสั่งซื้อมานะครับเดี๋ยวผมจะบอกข้อที่ผมรู้สึกชื่นชอบเขามากเลยคือหมวกกันน็อกเดิมของผมอะมันพังเพื่อนๆไอ้ไอ้เนี่ยไอ้หน้าหน้ากากเนี่ยมันตกแล้วมันแตกนะครับแต่ก็เลยสั่งตัวนี้มาราคาถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับถ้าเพื่อนๆซื้อช่วงโปรเนี่ยอาจจะได้ลดมากกว่านี้นะครับข้อดีของเขานะครับคือเพื่อนๆมีสีให้เลือกหลายสีเลยนะครับแล้วก็ผมเลือกเป็นสีเทาตัวนี้นะครับก็สวยงามดูดีนะครับมีมอกเรียบร้อยเพื่อนๆอยู่ตรงนี้มอกนะครับผลิตโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับและก็รูปร่างก็ไม่ได้อ่าเขาเรียกอะไรนะแปลกแหวกแนวนะครับก็รูปร่างก็เป็นหมวกกันน็อกนะครับที่มีตัวของหน้ากากกันลมกันฝนตัวนี้ผมลองใส่แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆผมลองใส่ดู นี่หล่อเลยไหม ปุ๊บพอปิดหน้าอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ได้ยินเสียง <laughs> พอปิดหน้าคือตัวนี้นะครับเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังผม ขี่รถสวนกับน้องคนหนึ่งนะครับที่เรารู้จักกันนะครับผม ทัศนวิสัยของเรานะครับคือพอเราปิดเจ้าหน้ากากนี้นะครับพอเราปิดเจ้าหน้ากากเนี่ย มันจะไม่ drop แสงลงมามากนะครับมันมีหน้ากากกัน ยู วี นะครับแต่มันจะไม่ drop แสงลงมากคือเรายังมองเห็นภาพสดใสนะครับแต่คนข้างนอก มองหน้าเรานะครับอาจจะมองไม่ชัดนะครับคือเห็นหน้าเราไม่ชัดอ่าน้องก็เลยไม่ได้ทักผมนะครับผมก็รู้อ๋อแสดงว่าเออมองจากข้างนอกเนี่ยก็อ่าเขาก็จะดูไม่ค่อยออกนะครับว่าคนที่ใส่อยู่นี่คือใครนะครับก็เออมองแก่การหลบเลี่ยง <laughs> โอ้ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆและนะครับ ตัวของ ความกระชับความนุ่มของ นี่นะครับวิธีการถอดของเขาวิธีการถอดตัวของสายรัดออกนะก็ดึงหลังนะครับแล้วก็ถอดมันออกมาอย่างนี้นะครับความกระชับของเขาก็เป็นมาตรฐานนะครับตัวของ ตัว บุหุ้มภายในก็นะครับมีตัวของฟองน้ำอยู่นะครับก็เข้าใจว่าตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆใช้นะครับถ้าเกิดว่าผมเปียกอะไรผมว่าแนะนำว่าผมต้องตากอย่าให้มันเหม็นอับนะครับตัวของสายรัดก็ก็เป็นมาตรฐานดีนะครับแล้วก็สีสวยนะครับตัวนี้ดูมั่นคงแข็งแรงนะครับตัวหมูตัวนี้ถ้ามันไม่ค่อยดีอ่ะมันจะจะแบบว่าหลวมหรือว่าหลุดนี้แน่นนะครับฝืดด้วยด้วยนะครับก็นี่นะครับเป็นหมวกกันน็อกที่ผมใช้แล้วผมว่าโอเคเลยนะครับก็เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็กดไปจากลิงก์ของตัวคอมเมนต์นะครับหรือรายละเอียดของคลิปได้นะครับแล้วมาพบกันใหม่กับรีวิวถัดไปจากผม pek นครนะครับ